สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ก่อนที่จะเริ่ม random นะคะ เหมือนเดิมเนาะ สีผึ้งน้ำมันว่านนะคะ ใครสนใจทักมานะจ๊ะ แผ่นทองเนาะ แผ่นทองที่แม่หมอมี ไปไหนล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หาไม่เจอ โอเค แผ่นทองนะคะ ตอนนี้เหลือพร้อมส่งลายนี้นะคะ พระแม่ลักษมี พระพิฆเนศ พระแม่สุรสวดี และพระนารายณ์นะคะ อันนี้ก็ตีศักติ แล้วก็พระตรีมูรตินะคะ ได้เทพหลายองค์เลยนะแผ่นนี้ อันนี้พระแม่ลักษมี คชลักษมี พระแม่ลักษมีปางยืนนะจ๊ะ ใครชอบและสะดุดตาเทพองค์ไหนก็คือองค์นั้นแหละที่เรา ถูกใจนะ ก็เลือกคือเวลาแม่หมอเวลาให้เลือกอ่ะ จะให้เพื่อนๆมองรู้สึกว่าถูกใจเห็นแล้วแบบใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอันนี้พระแม่ลักษมีกับยันของท่านเนาะ พระแม่กาลีจ้า คุ้มภัยกันสิ่งไม่ดี ภูตผีปีศาจมนต์ดำทั้งหลายต้องพระแม่กาลีนะจ๊ะขจัดศัตรูคู่แข่งคนคิดร้ายเนี่ยนะพระแม่กาลีนะคะเพื่อนๆ พระแม่สุรสวดีสติปัญญาความรู้ความสามารถครูบาอาจารย์นะ คำพูดการเจรจาที่ฉลาดหลักแหลม พระศิวะปางธนศิวะนะคะ พระเท้ากุเบล่านะคะ เพื่อนๆผู้ที่ถือ กุญแจหีบสมบัติพระแม่ลักษมี พระศิวะพระนารายณ์นะคะ ตามนี้พระแม่สุรสวดีไปเร็วๆเลย พระกฤษณะ ครอบครัวพระศิวะ พระพิฆเนศมหาเศรษฐีนะคะ พระตรีนะคะ พระตรีมูรติ พระแม่ทุลคานะคะ พระกฤษณะและพระแม่กาลี ประมาณนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็นี่คือลักษมีสียันตานะคะ ที่เล็กๆนะ สามารถพกในกระเป๋าสตางค์ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามานะ เป็นพลังงานที่แบบดึงดูดลูกค้าดึงดูดความโชคดีแล้วกันเนาะ เป็นสัญลักษณ์ยันของพระแม่ลักษมีนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแผ่นยันของพระพิฆเนศดักดุเศษคเนศนะคะ เป็นพระพิฆเนศที่ ร่ำรวยที่สุดนะคะ แล้วก็ซ้ายขวาคืออัสตวินายะทั้ง8พระองค์นะคะ นะ ให้พรครบ8ประการเลยนะคะ และนี่คือด้านหลังนะคะ สวยนะคะ เพื่อนๆ สามารถพกในกระเป๋าสตางค์ใบยาว หรือว่าตั้งบูชาที่หิ้งเทพหรือโต๊ะทำงานได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่พระปิดตาพังการที่เหลือ ทองแดงเนื้อทองแดงนะคะ ที่ทันขุนพันธ์ท่านปลุกเสกปี 49 ใครสนใจทักมานะจ๊ะให้ดูหน้าหลัง ข้างหลังเป็นยันพระราหู8ทิศนะคะเพื่อนๆ มีความนะ เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเงินทอง ความโชคดี ดึงดูดทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ โอเค อุ้ยทำไมเบลอจังแป๊บหนึ่งนะเพื่อน ซูมจังเลยเนาะ แป๊บนึงนะคะแล้วถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาเบี้ยแก้หรือว่าท้าวเวสสุวรรณอยู่แม่หมอมีนะคะแต่แค่ไม่มีตัวอย่างเท่านั้นเองก็เกิดถ้าเกิดใครหาของอยู่ก็ทักไลน์มาแล้วกัน LON1215 เนาะมีเทพฮินดูนะแล้วก็มีพระ ท้าวเวสสุวรรณเนาะแล้วก็มีพญาครุฑอะไรเงี้ยหาได้หมดเบี้ยแก้ก็มียังไม่ได้ ลงรูปใน Facebook นะคะพอดียังไม่ค่อยมีเวลานะจ๊ะส่งมาถามได้สำหรับคนที่ต้องการ เช็คดวงส่วนตัวสั่งซื้อสินค้านะแล้วก็จองคิวดูดวงหรือมาเรียนไพ่ทาโร่กับแม่หมอให้แอดไลน์ LON1215 ใครที่โอนจองมาแล้วจะได้ดูดวงประมาณวันที่8มิถุนาแล้วนะคะคิวค่อนข้างเยอะทีเดียวแหละนะเพื่อนๆแล้วสำหรับคนที่จะฝากจุดเทียนนะคะจะมีเทียน3แบบคือเทียนเศรษฐีเรือนคำเล่มสีเหลืองเปิดดวงให้เรานะแล้วก็เทียนเจ้าง้อสีแดงคือเกี่ยวกับพวก เงินทองโชคลาภการเงินนะคะแล้วก็เทียนแห่งความรักแม่หมอชื่อว่าอินอะไรนะนั่นแหละแม่หมอมีเทียน3อย่างนะรอบนี้จะจุดประมาณวันที่13มิถุนาเพราะฉะนั้นเนี่ยเทียนก็จะมีจำนวนจำกัดแต่ละรอบนะเพราะว่าต้องไปสวดมนตราทำพิธีก่อนแล้วก็ ให้เพื่อนๆบูชาเทียนแล้วก็ไปจุดแล้วก็สวดอีกรอบหนึ่งนะคะโอเคนะคะตามนี้คราวนี้เรามาที่พลังงานแรนดอมวันนี้ว่าเราจะอ่านไพ่ของ ไพ่เกี่ยวกับใครเนาะเพราะนั้นวันนี้ไม่ได้ใช้ไพ่เทพคติมาพักหนึ่งแล้วแม่หมอจะเปิดไพ่เทพคตินะขอดูว่าท่านอยากจะบอกอะไรเกี่ยวความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆในคราวครั้งนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง หมดแล้วกล่องนี้สวยมากเลยนะ หาซื้อยากแล้วนะหมดเขาทำกี่รุ่นมาก็หมดนะคะเพื่อนๆมา เรามาดูกันที่เทพคติเราขอดูพลังงานในฝั่งของเขาเนาะเราไม่ได้ทำแบบนี้นานแล้วขอดูเทพคติพลังงานในฝั่งของเขา1ใบตอนนี้คนที่คุณนึกถึงหรือว่าคนที่จะมาเข้ามาในความสัมพันธ์ของแรนดอมในวันนี้บุคลิกลักษณะของเขาเป็นใคร นะคะเขาเป็นใครบ้าจริง <laughs> พระอังคารตอนนี้นะคนคนนี้เป็นคนที่แบบคนที่มาเกี่ยวพันกับคุณในความสัมพันธ์เนี้ยเป็นคนที่เกิดวันอังคารได้เป็นคนที่ขยันทำงานเก่งมุทะลุดุดันแต่เป็นคนเจ้าอารมณ์นะเป็นคนใจร้อนเจ้าอารมณ์นะพระอังคารเนี่ยโอ้โหใจร้อนพระอังคารนี่ชาวธาตุลมนะถ้าใช่ เป็นคนที่ทำอะไรว่องไว มาไวไปไวใจร้อนเหลือเกินนะเป็นคนที่แบบยอมหักไม่ยอมงอเป็นคนในเครื่องแบบได้เป็นคนที่เป็นทหารตำรวจหรือคนที่แบบเป็นคนในเครื่องแบบอะค่ะนะคะ เป็นคนที่เกิดวันที่3หรือเป็นคนที่เกิดวันที่ เดี๋ยวนะวันที่9ได้นะเพื่อนๆแล้วก็เป็นคนที่เกิดเดือนมีนาหรือเป็นคนที่เกิดเดือนกันยายนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะค่อนข้างตอนนี้จิตใจเขาน่าจะขี้หงุดหงิดอารมณ์ร้อนอารมณ์รุนแรงช่วงนี้อารมณ์เขาไม่ค่อยดีหรือเขาเหนื่อยเกินไปหรือว่าใจร้อนอ่ะคนคนนี้มีพลังงานของคนที่ หงุดหงิดง่ายนะพลังงานของเขาในวันนี้เนาะแล้วก็เขารู้สึกว่า เขาเป็นคนที่เคย ทำร้ายจิตใจคุณเป็นคนที่เคยทำให้คุณเศร้าใจเป็นคนที่แบบคุณอ่านเอาเองแล้วกันเนาะเป็นคนที่เคย นิสัยของเขาทำให้คุณเสียใจแล้วกันที่ผ่านมานะคะ แล้วเขาคนนี้แต่แม่หมอกำลังจะบอกว่าการสื่อสารกำลังจะกลับมา คนที่หายไปหรือว่ามีการสื่อสารบางอย่างที่พวกคุณต้องระมัดระวังนิดนึงคือการได้กลับไปคุยกันอีกครั้งแต่การกลับไปคุยกันอีกครั้งเนี่ยอาจจะนำมาซึ่งความ หงุดหงิดหัวใจในฝั่งของคุณหรือทะเลาะกันกับเขาอีกก็ได้ต้องระวังนะพระอีสานมันจะมีการสื่อสารการชี้นำหรือการชวนทะเลาะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องระมัดระวังหรือใครที่หายไปในความ หายไปสักพักเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้รู้ข่าวเขาหรือว่า จะมีการสื่อสารกลับมา คนที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้ว มันจะมีการกลับมาคุยกันนะสำหรับพลังงานในวันนี้โอ้โหพระเพลิงแต่พวกคุณนะพวกคุณต้องระวังนะช่วงเวลาเนี้ยถ้าเขาและคุณกลับมาคุยกันอ่ะมีความรู้สึกเกี่ยวกับพระอังคารและความพระอังคารย้ายอ่ะถ้าย้ายไปในมุมที่ดีคือเราจะกลายเป็นคนที่ขยันทำงานเยอะนะแล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจแต่พระอังคารก็เป็นดาวบาปเคราะห์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเพลิงเนาะพระเพลิงแล้วเมื่อกี้พระอังคารคือพลังงานของไฟเยอะมากไฟกับลมเพราะฉะนั้นคนคนนี้คนของคุณน่าจะมีชาร์ตเกิดที่เป็นไฟเป็นลมอ่ะเป็นทั้งใจร้อนและลมกับพือไฟอ่ะเพื่อนคิดดูดิมันจะลามขนาดไหนอ่ะเพราะนั้นต้องระวังนะเพราะว่าตอนนี้คนที่คุณพูดถึงเนี่ยคนที่คุณนึกถึงหรือคนที่มาเกี่ยวพันกับ random เนี่ยวันนี้จะเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนมากนะเพื่อนๆคุยกับเขาต้องใจเย็นเลยนะถ้าใจร้อนเนี่ยถ้าเพื่อนๆใจร้อนใส่หรือไปยั่วเขาเนี่ยเขาโกรธแบบฉุนเฉียวแบบ ภายใต้ความนิ่งเฉยของเขามีอารมณ์ที่มันคุกรุ่นอารมณ์เขาไม่ค่อยดีเลยอ่ะคนคนนี้นะเดี๋ยวอ่านให้ฟังว่ามันจะเป็นราศีอะไรได้บ้างเนาะเมื่อกี้ไปแล้วราศีมีนก็ได้นะ ราศีมีนโดดเด่นมากเลยเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมี2บุคลิกเป็นคนที่มีอารมณ์แปรปรวนเหมือนไบโพล่าได้ <laughs> นะมีคนบอกว่าแม่หมออ่านตามความเป็นจริงไปเลยครับFC รับได้ถ้าเกิดออกมายังไงอ่านไม่ต้องถนอมน้ำใจเอาอย่างนั้นใช่ไหมได้นะถ้าเกิดว่าพูดคำพูดแรงๆแม่หมอก็จะไม่ยั้งเลยดีไหมล่ะนะไม่ได้นั่นนะแต่ว่ารู้สึกว่า บางครั้งเราก็ต้องระวังเนาะเราก็ต้องระวังคำพูดที่มันค่อนข้างรุนแรงแต่ถ้าอยากให้อ่านก็จะอ่านตามไพ่ที่ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดวันที่31ได้คนที่เกิดวันที่1เดือนมกราได้นะจ๊ะคนที่เกิดวันที่1ก็ได้เนาะคนที่เกิดวันพุธนะคะคนที่เกิดเดือนเมษานะส่วนใหญ่มีใครดีกว่าคนในเครื่องแบบด้วยหรือเปล่า เน้นไปที่ทหารตำรวจเนาะชาวต่างชาติก็ได้นะเพราะว่าพระอังคารคือเกี่ยวกับว่า ชาวต่างชาติได้เจ้าอารมณ์เหลือเกินนะขอดูพลังงานเขาอีกทีซิว่า เขา ตอนเนี้ยเขาอารมณ์รุนแรงอย่างเงี้ยแล้วเขาทำไมเหรอมันมีเรื่องอะไรกันจะกลับมาคุยกับเพื่อนๆเหรอ The Hermit เขารู้สึกว่าเขาพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเขาเองนะเขาควบคุมอารมณ์ของตัวเขาเองแต่ว่ามันในภายใต้ความนิ่งเห็นไหมมันมีไฟลุกภายใต้ความนิ่งเฉยอะแต่อย่าไปจุดความโกรธเขานะคนคนนี้เป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยคิดนะแม่หมอว่าเพราะว่าเขาพยายามนิ่งแล้วพยายามสงบแล้วแต่ว่าอย่าไปกระตุ้นให้เขาโกรธอะไรอย่างเงี้ย คุณจะต้องใช้น้ำเย็นนะเข้าแลกคนคนนี้ต้องการการให้อภัยคำขอโทษคำให้อภัยตัวเขาเองอะถ้าเกิดเขาเคยทำสิ่งที่ผิดกับคุณอะเขาไม่ขอโทษคุณหรอกแต่ว่า ทำไมนะมันถึงมีความรู้สึกว่าต่างคนต่างคิดว่ายังติดค้างคำขอโทษซึ่งกันและกันมันจะต้องมีคือคุณก็รอคำขอโทษจากเขาเขาก็รอคำขอโทษจากคุณและการให้อภัยกันและกันคนคนนี้ถ้าคุณอยากจะคุยกับเขาดีๆคุณจะต้องเป็นน้ำเย็นนะเพราะพลังงานแห่งน้ำมันตกที่คุณหมดเลยเพราะตัวเขาเป็นคนที่เป็นไฟอ่ะเป็นคนใจร้อนเป็นคนที่ทำอะไรที่แบบ ขี้หงุดหงิดอ่ะอารมณ์รุนแรงเหลือเกินเขาอ่ะนะแล้วเขายังไงอ่ะ เห็นปะเขาไม่ชอบเลยเขามีความรู้สึกว่าเขายกมือขึ้นมาเขาไม่ชอบให้เราอ่ะไป แม่หมอนึกถึงพลังงานของการที่เราไปพูดบางอย่างทำให้เขารู้สึกว่า โดนแก้แค้นจากฝั่งของคุณกลับอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคุณพยายามที่จะหักหน้าเขาด้วยอย่างใดอย่างหนึ่งล้างบางเขาหรือว่าลบคำที่เขาเคยทำอะไรบางอย่างเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากให้พูดถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยมีประเด็นกันเนี่ยแล้วก็อยากให้เขาอยากให้คุณให้อภัยแล้วก็ไม่ต้องพูดแล้วได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ เขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคกับสิ่งที่คุณทำเพราะนั้นคุณต้องระวังนะคนคนนี้ มันเหมือนกับคุณอย่าไป จุดไฟโกรธของเขาขึ้นมาอีกล่ะถ้ามีโอกาสได้พูดได้คุยกับคนคนนี้คุณต้องใจเย็นให้มากๆเห็นป่ะ The Emperor คนคนนี้ยอมหักได้เอ้ยไม่ใช่ยอมหักได้ <laughs> เสียอะไรวะเสียอะไรเสียได้เสียหน้าเสียชื่อเสียไม่ได้ The Emperor เขาเป็นคนที่รักเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเองมากๆนะเป็นคนที่แบบเขาพยายามปรับอารมณ์ตัวเองและพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เขาอยากจะเป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้นนะพระวิศวกรมนะคะเป็นคนที่กำลังแก้ไขนิสัยบางแย่ๆของเขาเนี่ยเขาพยายามทำมันอยู่ซึ่งคุณอย่าไปจุดสิเพราะว่าถ้าคุณไปจุดอารมณ์ที่เป็นเขาตัวตนเขาเป็นคนที่ใจร้อนแล้วก็วู่วามเนาะเพราะนั้นเนี่ยคุณจะต้องปล่อยอะค่ะคุณจะต้องนิ่งอะค่ะภาวนาเห็นปะอะไรที่มันจบไปแล้วคุณก็ต้องจบอะเนาะไม่ต้องรื้อฟื้นนะเพราะว่าเขาอยากให้ทุกอย่างมันจบลง โดยที่ว่าไม่ต้องไปรื้อฟื้นข้อผิดพลาดของกันและกันหรือมาห้ำหั่นกันในความคิดไพ่อันนี้ขึ้นมานะเหมือนกับว่าอะไรที่มันจบไปแล้วเคยคาดพลั้งไปแล้วก็ต้องไม่พูดถึงแล้วอะไรในสิ่งที่เขาต้องการนะคะนะเป็นคนที่เกิดเดือนกุมภาได้มีนาได้นะเพื่อนๆเขาต้องการแบบนั้นคุณอย่าไปจุดประเด็นให้เขาโกรธนะเพราะคนคนนี้อารมณ์แปรปรวนคนที่คุณดิวหรือนึกถึงเนี่ย เป็นชาวธาตุลมได้มิถุนตุลกุมหรือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะไม่ว่าคุณหรือเขาเพราะว่า ช่วงเวลานี้ระวังกันนิดนึงอารมณ์ของพวกคุณจะแปรปรวนนะตัวเขาเองด้วยเหมือนกันนะคุณอย่าไปจุดไฟโมโหเขาล่ะนะโอเคมาดูกันทีว่าตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะคนคนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะ สามเหรียญจริงๆแล้วเขายังอยากคุยยังอยากกลับมาคุยยังอยากกลับมาถามไถ่อยากรู้เรื่องราวของคุณอยู่ เขาจริงๆเขาอยากคุยกับคุณแหละนะจะด้วยความที่แบบฟอร์มเยอะหรือว่ามีความเป็น ทิฐิมีทิฐิมีอคติป่ะแปดถ้วยคนคนนี้อยากคุยนะแต่เลือกที่จะไม่คุยเลือกที่จะคว่ำถ้วยแล้วก็มานั่งเสียใจกับความรู้สึกของตัวเองคนคนนี้มีความเหงาความเศร้านะไม่ได้พูดทำตัวเองอะทำตัวเองให้ทุกข์อะคนคนนี้ทำตัวเองแบบเพราะอีโก้ไง The Emperor เห็นปะ The Emperor ขึ้นมา2ใบแล้วตั้งแต่เทพคตินะแล้วเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เสียอะไรเสียได้เสียฟอร์มเสียชื่อเสียไม่ได้อย่ามาหักหน้าเขาไม่ได้เด็ดขาดเลยนะต่อให้เขาผิดแค่ไหนก็ตามคุณไม่สามารถคุณอย่าทำแบบนี้กับเขาเลยเนี่ยถ้าทำปุ๊บนั่นคือหักหน้าเขาเลยนะ The Emperor เขาเป็นคนในเครื่องแบบและเป็นชาวต่างชาติได้นะจ๊ะเหมือนที่แม่หมออ่านเลยนะคนคนนี้ต่อให้ทุกข์แค่ไหนก็เก็บความทุกข์นั้นไว้ในใจนะแล้วก็แสดงออกมาด้วยความฉุนเฉียวตอนนี้เขาแสดงคือเขาเจ้าอารมณ์มากเลยเพื่อนนะเวลาเนี้ยต่อให้เขาพยายามใจเย็นข่มจิตใจนะแต่ลึกๆของเขาแล้วเขาทำไมเขารู้สึกว่าอยากปะทะก็ไม่รู้เขาหงุดหงิดอะช่วงนี้ตัวเขาเองถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้คุยกับเขานะแต่อารมณ์เขาฉุนเฉียวแล้วพร้อมบวกมากๆเพื่อนๆเราควรอยู่ในความสงบเนาะถ้าไม่มีเรื่องอะไรก็อย่าเพิ่งรีบไปดึงให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอีกแล้วกันนะคะพยายามอยู่ในความสงบนะไม่งั้นจะทะเลาะกันนะ คนที่มาดูคลิปแรนดอมในวันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะนะโอเคชาวธาตุลมเด่นเนาะ แล้วยังไง เห็นป้าชาวธาตุลม King of Swords โอ้ยยอมหักไม่ยอมงอตั้งกลาดเชียวคุณพูดอะไรก็จะตั้งกลาดรอคือโอ้โห <laughs> ทำไมเป็นพลังงานของคนที่แบบ ไม่ยอมอ่ะเป็นคนที่แบบ ต่อให้เจ็บแค่ไหนต่อให้รอคอยแค่ไหนก็ไม่มีวันปริปากง้ออ่ะคนคนนี้อีโก้แรงทนเจ็บคนคนนี้ทนเจ็บนะแม่หมอว่า ขอดูความรู้สึกเขาหน่อยสิเขาปกป้องตัวเขาเองขนาดเนี้ยใจลึกๆอ่ะเขายังรักคุณบ้างไหมเนี่ยนะคนคนนี้เขายังรักคุณบ้างหรือเปล่าเจ็ดเหรียญ เขานึกถึงคิดถึงคุณเสมอแหละเจ็ดเหรียญเนี่ยเขานึกถึงวันที่คุณน่ะดูแลเขานะดูแลเขาประคบประหงม แบบ นึกถึงความอ่อนโยนของคุณที่ดูแลเขาใส่ใจเขาแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนขี้โมโหขี้หงุดหงิดใจร้อนแล้วก็ชอบทำอะไรตามอำเภอใจด้วยอารมณ์ล้วนๆนะมันเลยเกิดเหตุการณ์อันนี้ขึ้นมาแล้วเขาเป็นคนไม่ยอมคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องใจเย็นแต่ตอนนี้คุณก็ไม่ใจเย็นแล้วคุณบอกแม่หมอว่า ตอนนี้ก็คือเหวี่ยงมาเหวี่ยงกลับค่ะไม่โกงนะ Queen of Swords ใครจะไปทนได้อะความใจดีอ่ะมันมีโอกาสที่สิ้นสุดแล้วตอนนี้ต่างคนต่าง คอมเมนต์กันอยู่นะเนี่ยพวกคุณเนี่ยคอมเมนต์คุณก็ไม่ยอมเขาเขาก็ไม่ยอมคุณอ่ะตอนนี้คือต่างคนต่างแบบ โอ้โหห้ำหั่นกันน่าดูเลยแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นแต่ความสัมพันธ์เนี้ยมีโอกาสที่จะได้กลับมา พูดมาสื่อสารกันอีกครั้งหรือมีโอกาสได้เจอหน้าเป็นๆเนาะมีการสื่อสารเกิดขึ้นคนที่หายไปเข้าๆออกๆในความสัมพันธ์มีโอกาสจะได้กลับมาดีกันนะไม่ใช่ดีสิเขาเรียกไงกลับเข้ามาสู่ความสัมพันธ์แล้วกันดีหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> Knight of Pentacles คุณก็แบบว่าออกแนวอยากลบแล้วว่าคุณก็รู้สึกว่า พูดอะไรไม่ค่อยคิดหรือว่ามาเจ้าอารมณ์ใส่ฉันคิดเหรอว่าฉันจะใจเย็นเหมือนเมื่อก่อนน่ะคุณก็ไม่ยอมเนี่ยแม่หมอรู้สึกว่าถ้าการกลับมาครั้งนี้พวกคุณต้อง คือพวกคุณจะมีแบบการป้องกันตัวเองเหมือนกันแล้วก็ไม่ยอมเขาเพราะนั้นแม่หมอเตือนนิดนึงว่า ถ้าจะคุยกันน่ะต้องคุยกันดีๆนะถ้าห้ำหั่นกันน่ะมันก็จะไม่ได้แสดงถึงความรู้สึกที่แท้จริงอ่ะมันก็เหมือนต่างคนต่างปกป้องความรู้สึกของตัวเองอะค่ะนะคนเรารักตัวเองได้นะแต่บางทีก็ต้องแบบระวังนิดนึงนะเพื่อนๆ เห็นปะมันจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะแต่ว่าถ้าเกิดคนคนนี้กลับมาในความสัมพันธ์อีกรอบนึงเนี่ยเขารู้ว่าการกลับมาของเขามันคือการเสี่ยงที่ จะโดนคุณว่าหรือโดนคุณ แซะเขาหรือแดกดันเขาอะไรบางอย่างเนี่ยซึ่งเขาก็ยังยั้งอยู่เขากลัวว่าการที่เขาเลือกกลับมาหาคุณเนี่ยทำให้ตัวเขาเองต้องเจ็บเนี่ยเขาต้องระวังเห็นปะเขาจะแบบจะลงเหวอยู่แล้วไหมเขาก็คิดถูกแหละจริงไม่บอกว่าเขาคิดถูกเพราะว่าการกลับมาคุณก็ไม่น่าจะมีเรื่องราวที่ต้องเคลียร์กันเยอะแล้วคุณอาจจะต้องพูดเรื่องเก่าๆซึ่งบางอย่างพูดได้แต่ว่าบางอย่างก็อย่าไปพูดมันมากเลยเนาะถ้าเกิดอยากมีกันและกันไปต่อนะไม่งั้นเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกอ่ะมันเหมือนคนที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาคนคนนี้ใจลึกๆอ่ะอยากมีคุณอยากคุยกับคุณอยากเริ่มต้นใหม่อีกทีนะเอานี่ขอดูความรู้สึกหน่อยความรู้สึกไม่ออกนะคนคนนี้เก็บไว้ในใจเขายังรักคุณไหมขอหนึ่งใบ สามดาบ ทั้งรักทั้งเจ็บอ่ะทั้งรักทั้งเจ็บรู้สึกว่าทำร้ายกันมาเยอะอ่ะมันมีไฟลนด้วยทำร้ายกันมาเยอะทั้งเขาทำคุณคุณทำเขาแทงกันไปแทงกันมาอารมณ์ประมาณนี้เลยอ่ะเพื่อนรักไหมรัก รักแต่รู้สึกเจ็บกับสิ่งที่ทำกันไว้ มันมีแผลในใจซึ่งกันและกันนะรักกันแต่ก็เจ็บจากคำพูดหรือการกระทำของต่างคนต่างทำใส่กันอะพลังงานเป็นวันนี้แล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นสเต็งคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมเขาเป็นคนที่แบบ เขาก็อยากควบคุมคุณคุณก็เองก็เมื่อก่อนอาจจะใจดีเลยเขาเลยอยู่กับคุณได้แต่ตอนนี้คุณมีพลังงานที่คุณไม่ยอมคุณแบบไปอยู่เป็นผู้หญิงขี่สิงโตเห็นไหมล่ะเป็นชาวราศีสิงห์ได้นะเนี่ยนะคะคราวนี้แม่หมอจะเอาข้อความมาปิดไพ่แล้วจะดูว่าไพ่ข้อความขึ้นมาว่าไงอะ คนรอบตัวฉันนะมีผลต่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้เห็นปะเรื่องราวบางอย่างมันทำให้เกิดการมีประเด็นกันขึ้นจากคนรอบข้างได้ด้วยเช่นเดียวกันนะไพ่สำรับนี้ขึ้นมาแบบนี้ แต่คุณและเขาก็คือคนรัก คนที่ยังรักและยังมีใจผูกพันกัน Eight of Cups รักกันอะแต่มันรักแล้วมันรักแล้วแบบนึกถึงเรื่องที่ทำกันก็เจ็บอะอย่างเงี้ยมันวนเวียนพวกนั้นคุณจะต้องเคลียร์ในสิ่งที่แบบเป็นพลังงานลบๆออกไปก่อนเนาะเพื่อนๆเขาว่าอยากมีคุณยังอยากกลับมา Page of Pentacles อยากขอโอกาสยังถือเหรียญอยู่เลย แต่เป็นคนปากหนักไม่พูดขอโทษเด็ดขาด ไม่งั้นเดี๋ยวเขาต้องผิดยาวอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะ แต่ก็ยังอยากมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ เพราะว่าไม่ได้ปล่อยเหรียญลงนะ คนคนนี้มีพลังงานของคนที่เด็กกว่าได้นะคะ เพจนะคะ โอเค อยากเริ่มต้นใหม่ อยากขอโอกาส อยากขอโทษแหละ แต่ไม่พูดคำว่าขอโทษได้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนคนนี้ชอบเขาว่าเป็นคนมีอีโก้และมีทิฐิชอบเอาชนะ เขาไม่ชอบแพ้ใคร แต่ว่าเขาจะยอมให้กับคุณนะ เพราะ Strength ขึ้น ก็น่าจะเป็นคนที่ยอมให้ความสัมพันธ์ คือไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองแค่ไหน หรือพูดจาหรือกระทำอะไรไม่ค่อยคิด แต่ถือว่าเขายอมคุณมากมากขึ้นแล้วล่ะ เจ็ดไม้เท้าคือเขาวางอีโก้ลง เขาพยายามแบบตอนนี้เขาเหลือหนึ่งไม้ถือไว้ใช่ป่ะ อีโก้ทั้งหลายกำแพงใจทั้งหลายหรือคนที่บล็อกอ่ะเขาวางไปแล้วเขาวางไม้เขาวางการบล็อกออกไปเพิ่งว่าเขายอมเริ่มลดอีโก้ลงไปเยอะแล้วนะ แต่อย่าไปจุดประเด็นเรื่องเดิมนะ ไม่งั้นมันจะขึ้นมาอีก เพราะว่าเขาเป็นคนขี้โมโหหงุดหงิดเก่งคนเนี้ย Hanged Man เขาคิดเรื่องของคุณเยอะมาก แต่เขาไม่ทำอะไร เขานิ่ง เขานิ่ง เขารู้สึกว่า ทำไมอ่ะ ขอดูหน่อยได้ไหม Hanged Man อ่ะเขารอวันที่คุณใจเย็นแล้วก็ให้อภัยเขาจากใจจริงๆ คุณต้องให้อภัยเขาจากใจจริงๆให้ได้ก่อนอ่ะ ถ้าคุณยังให้อภัยความรู้สึกที่เขาเคยทำกับคุณเอาไว้ ไม่ได้ความสัมพันธ์นี้ก็จะกลับมาทะเลาะกันได้อีก เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นวันที่ปล่อยวางแล้วให้อภัยให้แก่กันและกันจริงๆ ซึ่งตัวเขาเองก็ต้องอภัยให้กับคุณกับความผิดพลาดในอดีต คุณก็ต้องอภัยให้เขาเนาะทั้งที่จริงๆแล้วยังรักกันอยู่นะเนี่ย ก็คือมันเป็นวิบากกรรมร่วมกัน Hierophant มันเป็นช่วงเวลาของสิ่งที่พวกคุณเจอมันเป็นเรื่องของกรรมนะ มันเป็นเรื่องที่มันจะต้องเจอเนาะหนีไม่ได้นะคะ เรื่องเจอแล้วตัวเขาเองถ้าเกิดเขาทำสิ่งที่ไม่ดีต่อคุณเขาก็ต้องรับเคราะห์เอ้ยเขาเรียกอะไรรับผลทางการกระทำนั้นเกิดนั้นไป แล้วคนนี้แม่หมอจะเอามาปิด Hierophant สำหรับนี้ก็คือต่างคนต่างอยู่ในช่วงที่ เจอโชคชะตาเล่นงานเนาะไม่ว่าคุณหรือเขาเนาะเป็นอาจจะเป็นลัคนาราศีที่ตรงกับดวงดาวที่ มีพระเสาร์หรือมีพระราหูเลยอะค่ะ ชีวิตมันเลยเหมือนกับว่ามีเรื่องราวที่ทำให้ต้อง ชดใช้ในสิ่งที่ทำกันมาอะไรก็แล้วแต่นะ คราวนี้ก็เขาบอกว่า จริงๆแล้วนะ เราทั้งคู่ผูกพันกันทางจิตวิญญาณ เราเท่านั้นที่จะเข้าใจป่ะ ไม่สามารถอธิบายให้ใครฟังได้ ทั้งๆที่รักกันแต่มันมีเรื่องราวที่มันคุยกันไม่เข้าใจ เป็นรักต่างแดนได้นะเพื่อน The Hierophant รักต่างวัย รักต่างชาติต่างศาสนาได้หมดเลย แล้วก็มันรักกันอะแต่มันเหมือนคนที่ยังอภัยให้กันได้ไม่หมดอะ เหมือนคนที่ยังเคืองกันอะทั้งที่รักกันอะเพราะจริงๆแล้วคุณคือคนที่ใจดีเป็น The Empress เป็นพ่อหรือแม่ของลูกเขา แล้วหรือว่าเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่เคยใจดีกับเขาแต่ The Empress สำหรับนี่กลายเป็นผู้หญิงเป็นนักรบแล้วเพื่อนๆดูนะ มันเหมือนเป็นพลังงานของผู้หญิงที่ปกป้องตัวเอง แล้วก็ไม่ได้จะใจดีได้เสมอนะ เพราะว่าตัวเขาเองทำให้คุณเป็นคนที่เปลี่ยนไป เพราะนั้นคุณจะดูดุดันมากกว่าเดิมเยอะ The Empress สำหรับนี้คือไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ใจดีและยอมให้โอกาสตลอดเวลาละสิ แล้วตัวเขาเองก็คือ เขาก็ต้องรอวันที่คุณใจเย็นกว่านี้ด้วย เพราะว่าคุณก็ไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยนะ พลังงานเหมือนพระแม่กาลีเลยเนาะ เหมือนพร้อมรบอ่ะ ก็อย่ามากระตุ้นฉันนะ ฉันพร้อมรบอะไรประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ ขออีกหนึ่งใบว่าเขาคิดยังไง ว่ายังรักคุณหรือเปล่า King of Cup ยังรักอยู่ ยังมีใจให้อยู่นะ แต่ก็ยังมีความเป็นคนที่นิ่งๆ อยากกลับเข้ามา แต่ว่าต้องพร้อมก่อนนะ อยากกลับเข้ามาในความรู้สึกความสัมพันธ์นี้ แต่เหมือนคุณสร้างกำแพงใจกับเขา แล้วคุณไม่ไว้ใจเขาอะ่ะ มันก็จะยากนิดนึงอะ9เหรียญนะ แต่เขายังคุณอะแค่รอคำขอโทษจากเขานะเนี่ย ทุกอย่างคือจบเลย เนี่ยพลังงานเหมือนไหมถือบางอย่างว่า ถ้าแค่ขอโทษเนี่ยคือจบ แต่เขาก็ไม่พูดไงเขาเป็นคนที่แบบ ไม่พูดอะเนาะนั่นแหละ โอเคเนาะแม่หมอว่าจะไปประมาณนี้แล้วกันนะคะ วันนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวขอมาดูพลังงานคำพูดที่เขาอยากจะบอกเพื่อนๆอีกสัก โอ้ยเสียงหายอีกสักนิดนึง เขาอยากบอกอะไรเพื่อนๆคะ เราจะแก่ไปพร้อมๆกัน ถาม FC แม่หมอกันว่าฉันจะแก่ไปกับเธอไหมเนี่ย ฉันเบื่อเธอแย่แล้วเนี่ย เจ้าอารมณ์ที่หนึ่งอะไรเงี้ยนะ อ่ะ ถูกใจแต่มันไม่ถูกต้องโชคชะตาเล่นตลกอะไรกันกับเรา สำหรับบางคนมันมีเรื่องของ ติดคอมมิชเมนต์นะ เพราะมันมี Hierophant บางคนยังไม่เลิกกับคู่ของตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็รักครั้งเก่าทำให้ฉันกลัวความรัก คนคนนี้ก็เลยสร้างกำแพงใจขึ้นมา กลัวที่จะรักใครแล้วก็ นั่นแหละเป็นคนที่ระวังตัวอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อน เขาบอกว่าเธอคือครอบครัวของฉัน เราจะไม่ปล่อยมือกันนะ แหม จะต้องมานั่งทนอารมณ์ฉุนเฉียวอย่างนี้เหรอจ๊ะ นะ จะต้องมานั่งทนกับนิสัยแย่ๆกันอย่างนี้เหรอ อ่ะ เขาบอกว่าฉันเชื่อมาตลอดว่าเธอคือเนื้อคู่ของฉัน เชื่อแต่ก็ไม่รู้ว่าไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้น แต่ก็รอเวลาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ เอ้า เขาบอกว่าฉันกำลังรับกรรมที่เคยทำไว้กับเธอใช่ไหม เอาชัวร์ ชัวร์ มันมีพลังงานของการที่แบบ ที่มันทุกข์อะนะ เขาบอกว่า ชอบเธอที่เธอเป็นคนที่มีความพยายามนะ เธอเคยท้อแท้บ้างไหมนะ ท้อดิ เพื่อนแม่หมอตอบให้เลยท้อดิ เพราะว่าอะไรเหนื่อยกับนิสัยของเธอไงนะ เจ้าอารมณ์อ่ะทำไมไม่รู้จักควบคุมสติควบคุมอารมณ์ให้มันมากกว่านี้เล่านะ อยากอยู่กับเธอจนแก่เอาแล้วสิ เขาอยากอยู่กับคุณจนแก่คุณจะยอมเขาไหมเนี่ย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ แล้วก็ดูโฆษณาให้แม่หมอด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ